สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบสามเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งตรงกับ วันแรมหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะโรงนะครับผม วันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันคนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ วันนี้นะครับ สีที่ใช้เสริมดวงเสริมโชคลาภเลยนะครับวันนี้เด่นทางด้านการเงินเลยจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผมสีที่ นะครับเสริมทางด้านความรักจะเป็นสีแดงนะฮะสีที่ห้ามใช้ในวันนี้จะเป็นสี ม่วงนะครับ ส่วนสีที่อุปถัมภ์และ นะครับเสริมดวงเลยตอนนี้จะเป็นสีฟ้าและสีเขียวนะครับผม เลขนำโชคนะครับวันนี้ได้แก่เลขห้าเลขสี่เลขหกเลขสองเลขหนึ่งเลขแปดและเลขเก้าครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่กดแล้วไม่ไปนะครับก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์ใน TikTok แล้วก็ทักมาทาง inbox ของอาจารย์ได้เลยนะครับผมส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มออกมาได้เลยนะครับอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับมาดูกันว่าคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันดวงจะเป็นอย่างไรนะครับใครชมจนจบขอให้ร่ำรวยโชคดีมีความสุขนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับได้ไพ่ The Tower นะฮะ วันนี้นะกิจการงานของคุณนะโดยภาพรวมระวังจะมีปัญหาระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับวันนี้นิ่งได้เป็นดีนะครับไม่ว่าจะเจออะไรเราต้องนะครับมองหาทางหนีที่ไล่ให้ดีๆนะครับนะก็จะดีกว่านะครับการเงินนะครับวันนี้นะอย่าไปลงทุนอย่าไปร่วมหุ้นกับใครนะครับ นะก็เก็บเงินเอาไว้ดีกว่านะเพราะว่าลงไปก็มักจะมีปัญหาสุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับ ความรักคนโสดนะในวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะฮะเพราะว่านะฮะความรักมักจะมีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหาระวังจะเป็นแฟนชาวบ้านเขานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะกันนิ่งเอาไว้ก่อนครับไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับถวายสังฆทานยาไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับวันนี้ชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับผมท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่ โอ้โหนะครับเจ็ดถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมวันนี้นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะโครงการเยอะเลยแต่ยังไม่ลงมือทำนะครับก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะยังคว้าไม่ได้ทำเท่าที่มีก่อนการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะยังคว้า ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังล่องลอยอยู่กับอากาศมันอยู่กับความหวังมันอยู่กับการวางแผนนะครับใจเย็นๆก่อน สุขภาพวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะการมโนเก่งของตัวเราเอง ความรักคนโสดนะครับวันนี้ยังเป็นเหมือนกับเงานะครับยังคว้าไม่ได้ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่ต้องใจเย็นๆนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะฮะแล้วก็อย่าลืมไป ปล่อยนกปล่อยปลาด้วยก็จะโชคดีนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับผม ได้ไพ่หกถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับโดยภาพรวมถือว่าดีการงานจะมีการเติบโตนะครับการเงินก็เช่นกันติดขัดเรื่องปัญหาการเงินก็จะมีคนช่วยนะครับ สุขภาพครับวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยด้วยนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณอาจจะเจอคู่ที่อายุต่างกันหรือรักต่างวัย คนที่มีคู่ครับความรักของคุณถือว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือหรือว่าความรักเริ่มดีขึ้นอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้นะครับไปไหว้องค์พระพิฆเนศองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับจะได้เสริมดวงเสริมชะตาในเรื่องของ ดวงได้ดีมากๆเลยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ King of Pentacle วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะมักจะได้โชคลาภนะครับจากผู้ใหญ่เนาะจะมีโครงการใหญ่ๆหรือว่ามีสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับผมการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับ จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะอืม นะคนที่ตกงานหรือว่าคนที่ไม่มีเงินก็จะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสดวันนี้คุณจะมีสายเปย์หรือมีคนมาชอบมาทุ่มเทให้กับคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้นะครับอาอาจจะได้ข่าวดีนะครับหรือได้ เซอร์ไพรส์จากแฟนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับได้ไพ่สิบถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนั้นถือว่าดีทีเดียวนะครับเพราะว่า ดวงของคุณนั้นในเรื่องงานนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือครับ การเงินก็เช่นกันนะฮะในวันนี้จะมีโชคลาภจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือการเงินเริ่มนะครับมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับสุขภาพครับในวันนี้ให้ระวังความคิดความเครียดความคิดเยอะนะครับ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้แฮปปี้นะครับคนที่คุยอยู่ก็มีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนได้ คนที่มีคู่ครับวันนี้ครอบครัวสมบูรณ์นะครับความรัก ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นแต่ว่าคุณเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนั่นเองนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานถึงบรมครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายก็จะ ทำให้ดวงชะตาดีขึ้นนะครับพลังงานดีขึ้นเลยนะท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับได้ไพ่ Hierophant นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนั้นถือว่าดีนะครับการงานที่มีปัญหาก็มีโอกาสเคลียร์ทุกอย่างดีขึ้นแน่นอนนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่านะครับมีเกณฑ์ปรับตัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมก็จะดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงแต่ระวังเรื่องโรคเครียดหน่อยเนาะ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามานะครับชอบคุณนะครับหรือว่าจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเข้ามาในชีวิตนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักจะถูกคลี่คลายด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยให้ทำให้ความรักของคุณดีขึ้นครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ นะครับอา องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับพระสังกัจจายนะก็จะได้ดึงดูดโชคลาภและความร่ำรวยได้นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สามถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโดดเด่นในเรื่องของอาการขยันหมั่นเพียรนะครับผมการงานนั้นถือว่าดีมักจะมีคู่แข่งแต่งานก็สำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ นะต้องออกแรงถึงจะได้เงินมานะครับสุขภาพนะครับในวันนี้นะฮะให้ขยันให้ดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับนะคุณอาจจะมีคนเข้ามานะครับเป็นคู่แข่งของคุณเนาะนะครับก็ต้องดูกันนิดนึง คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้น ก็ไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่แต่ว่าความรักนั้นถือว่าดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคที่คุณนับถือแล้วก็นะครับให้ระวังในเรื่องของการขัดแย้งกันด้วยนะครับวันนี้นะครับจัดหิ้งพระดีๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะที่ติดตามรับชมอาจารย์นะครับวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ